วัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงป้าด
ทีมงานสาวน้อยแพงครับครอบครัวสาวน้อยแพงครับพยายามส่วนหนึ่งยูทูบเบอร์ครับ ไม่อยากให้เห็นแบบนี้นะในส่วนที่ มุมมองจังสันตีข่าวให้แบบ คือความสัมพันธ์ในวงนะความมิตรภาพในวงทั้งที่มันมีอะไรมากมายแต่ว่า ยูทูบเบอร์กับไปพาดหัวข่าวหรือไปทำข่าวพูดข่าวอะไรแบบ
นั่งพ่อนั่งเนี่ยยกหูพ่อ ที่เขาอ่ะ
ดี
ใส่ไม่ดีเจ็บพ่อ
ใช่รถดีป่ะ
บ่ขนาดแล้วนี่อยากตามพ่อจะกินอยู่
หลวงพ่อ ได้เงินมาให้องค์หญิงแต่ว่าได้นั่นแหละมาให้เจ้าเนี้ย หลวงพ่อมาเนี่ย เรารู้จักนะผู้ใดมักจะมักส่งเราก็เลยเอาส่งมาให้
พ่อ
มาส่งมา
นับว่าคลิปนี้มีคำว่าพ่อกี่คำนะคะ
เพิ่นตะกี้เพิ่นใส่ว่าเป็นได้กางเกงแบบนี้ ตะกี้เพิ่นมันใส่เด้
เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ
เพิ่นว่ากางเกงหยังนี่ กางเกงขาหยัง
อาเน่า
ส่วนตัว
มันเป็นกางเกงแฟชั่นกางเกงคาโก้ กางเกง
หมอตุเกียวไปเห็นใส่
เป็นไทยเป็นทีมเนี่ยพี่หมอนกับไส้อย่างกับไส้นะ
พี่มันใส่สะดวก สบายจ้ะ
จริงขาตรงลิง
อย่า ถ้าพอนนใจจิตตรงเลงมาจ้ะ
ต่างล่าง
ขาตรงเลงใช่มันแม่
ยิบนี้ครับ
มือโศกมือหมาน มือโศกมือหมานกว่า มือโศกมือหมาน
เห็นย่ำใดคนเกิด
เบื้องบนทรงมาก แม่น
แบมือแล้ว
น่ะ พอแล้วพอแล้วมึงดูดิ น่ะ
ต้องนั่งต้องนั่งบ่
เออ
พ่อโจ
อีลาบอกเลขด้วย
เอาดู
สู้ๆเออ
ใจดูมึงมือดูมึงมือเนี่ย ได้ละมือ มือหน่อยๆขวกเงินขวกทองดีดี ได้ละต้องแดงต้องแดงกันก่อน
โอ๊ย
ปูน้อยไม่เห็นว่าปู เสียชวนมัน
กินมาพอที่ตาเอาเนื้อกินลาไปใช้อีกแล้วพอที่ตาพ่อ
มือนั้นเขาก็มาสูงเนื้อเนี่ยเนาะมันคนละวัดเนาะ
ไหน
เมื่อนี้แหละเขาจะว่าคนหลาย
ตลาดโตโต้ติดทางตลาดโตโต้
ไม่วัดนี้เขาจะจัดบุญประจำปีมันมีทุกปี
ปูสาดเต็มเลยได้จ้ะ
ตามเต็มแล้วเขาจะจัดทุกปี
ยังฮ้อน
เราเป็นกับคุณแต่มึงกวน
เราหอด โอ้แนวใดเนาะบัด
คันเมื่อกี้คันมันเกินนาทีครึ่งไปแล้วนะ มันเป็นคลิป
ของแท้เลย
อย่างเนาะบัด
ไอ้นั่นเองไอ้นั่นเอง จะจบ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 
เดี๋ยว
จะจบจะจบ
กันบอด
ไอ้นั่นมันจกเอง
เออต้องให้บอดจกเอง
จกเอง
เดี๋ยว
ยิงปากไว้ปากไว้ปาก
ยิง
แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ ลูกยิงยัน
เอายังมาให้บอดวางกัดวางกัด
เยี่ยม
เปิดปากเปิดปากเปิดปากเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแน่อย่าเพิ่งแน่
เปิดปาก
เอามือเขาซื้อเอามือเขาซื้อ
หามเบิ้งหามเบิ้งครับหามเบิ้ง ไอ้คำให้จับได้ครับ
คำไม่จับได้
เบิ่งไอ้คิวกับรุ่น
จกนี้จกนี้ไปให้ครับมึงงานจกนี้
เข้าไปเลยครับหามเบิ้งครับ
นี่อย่างนั้นบัด
อ้าว มาคว้า โอ้ยข่อยตกใจเบิด โอ้ย มันสุกไปล่ะคือ อ่อนเถอะ ลูกว่ากินเข้าไปได้ขี้แตกพะนะวะ ไล่แตก ไล่แตก ได้มาเสร็จแล้วครับ
ขึ้นมาจากต้นสดๆเลยครับ
ที่แรกว่าจะไปขึ้นเล่า
ตอนแรกไว้ไปถ่ายคลิป
มันแดดแล้วบ่ไป
อ่อนเนาะ
ครับ
ทุกอย่างแล้ว
กูว่าเกมมักเนาะผมไปขึ้นเลยผมจ้องเบิ่งกันแล้ว
ในการเลย
ที่ครับ
เล็กน้อยก็ย่านเนาะ
ไอ้เกี้ยว
เล็กน้อยก็ย่านเนาะ ไปเซ็นเนาะบัด โอ้พูดอ่ะ ดีครับ ได้ใส่นั่งอยู่ใส่บ่อาหารกัน
นางอยู่
ฟังทั้งหมดดิ โอ้ยแนวกิน เขาถ่ายคลิปเจ้าของมาหาแนวกิน
กี่บอลแล้วกินบักม่วงเลย กินบักคอเขาจังแพ้แล้วก็เลยแบบ
โอ้โห
ไม่เป็นไรกินก่อน
ตอนนี้
ให้จังไหนขึ้นนุ่มถึงสมือแท้
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อ้ายอะ
หลังจากคลิปนี้
นอนหลายๆคลิปโอ้ยให้นอนอย่างเดียวนอนอลังการ
กดติดตามช่อง
ยิ้มหลาย
ยิ้มได้ซ้ำนี่
เดี๋ยวพี่น้องฝากครับ
น้องเบียร์เราพอเราไป
โอ้ยผักเลย
โอ้ย
เต้เต้ลำเพลิน Official ตอนนี้คนติดตามอยู่ 150 กว่าคน
โอ้
หวังว่าหลังจากลงคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเขาไปกด
ติดตาม
ติดตามให้แน่ ให้เบิ่งแย่งกัน
ครับ
ถือว่าเป็นลูกเต่าเนาะถือว่าเป็นสมาชิกนำกัน แต่ว่าต้องขยันทาย เอาเป็นลูกเต่า
นั่นแหละก็กันใช้ว่าแหละต้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอย่างต่อเนื่อง
วันหนึ่งให้ได้5-6คลิปยืนพื้น
เขาจะมีคลิปอย่างไรให้พี่น้องรอสมมติเวลานี่ต้องมาละช่องการใช้ต้องมาช่องฮ๊อดดี้ต้องมาเวลานี่ช่องพอนนท์ต้องมา
นั่น
ให้เพิ่นรอคอย
เฮ็ดให้เพิ่นรอ
รอคอยแล้วเราก็ต้องมา
เพราะว่าแดนเซอร์ก็จะมีเวลาเป็นของเจ้าของ จำเพาะอยู่แล้วเนาะ เอาก็ยี
โอเค
มีอย่างนี้นำเสนอพี่น้องกะ ใส่ลงไป
เฮงๆปัง
ดังๆรวยๆ
ปังปังเฮง
เต้เต้ลำเพลิน Official
อะไร
ฝากด้วยนะคะลงไปลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official
ฝากกดสแปมบ่
กดสแปมเลย
โอ้เนี่ย
เอา
เป็นอย่างเนาะบัด
ก็ได้เอาไว้ห้องบ่ลูก
น้องถั่ว
จังไหนจังเอาใจปากงับลง
เอาอะไรเฮ็ดมาทันแล้วเนาะ
เทพแบบพี่ลุงเพิ่นกัน หลายช่องหลายช่อง ไปเฮาถอยก่อน
ถอยก่อน
หลายช่องหลายช่อง พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม